สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับผม ชวินมาทำเมนู แกงก้านตูนใส่ปลากดนะครับ แกงส้มก้านตูนใส่ปลากดเนาะ กับข้าวบ้านๆนะครับ อันนี้ก้านตูนที่ชวิน ซอยไว้แล้วนะครับ ลอกเอาเปลือกมันออกแล้วเนาะแล้วก็ซอยไว้นะครับ มีใบโหระพาแล้วก็ยอดส้มป่อยนะครับ แล้วก็ปลากดตีชวินไปยกยอได้นะครับ แจฟิตไปเนาะ นี่นะครับ พริกแกงชวินก็ตำไว้เรียบร้อยละ ก็มีพริกขี้หนูกระเทียมหอมแดงกะปิ แล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยเนาะ เป็นแกงส้มนะครับ เมื่อน้ำเริ่มเริ่มร้อนนะครับท่านผู้ชมใส่พริกแกงลงไปเลยเนาะ ติดตามไปแล้วนะครับ จะวิ่งใส่พริกขี้หนูเนาะตำพอหยาบๆนะครับ หลังจากนี้ก็รอน้ำเดือดนะครับเนาะท่านผู้ชม เมื่อน้ำแกงเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวใส่ปลาลงไปเนาะ ปลากดปลาช่อน อันนี้ชวินไปยกยอมาได้นะครับ มีปลาบูตัว แล้วก็ใส่กันตูนลงไปเลยนะครับ ทีเดียวเลยเนาะไม่ต้องคนเนาะเดี๋ยวมันจะคาวนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไปนะครับรอมันเดือดเนาะ ตะไคร้ทุบครับกันคาว เดือดแล้ว ใส่ยอดส้มป่อยลงไปนะครับ แล้วก็ปรุงรสอันนี้เป็นผงถั่วเน่านะครับบางชวินเขาชอบใส่ผงถั่วเน่าเนาะ ไปเลย รสดี นัวนัว ผงนัวนะครับผงชูรสนะครับ ปิดฟาร์มกำหนึ่ง รอมันเปื่อยนะครับท่านผู้ชม โอ้หอมๆเลยท่านผู้ชม เมื่อก้านตูนเปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวชวินใส่โหระพาลงไปเนาะ ใบโหระพานะครับ เดี๋ยวชวินจะเจียวกระเทียมจาวนะครับ เพิ่มมันน้ำหอมเนาะ เมื่อกระเทียมเจียวหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวชวินจะจาวเลยเนาะ แบบนี้นะครับ เพิ่มความหอมนะครับคุณผู้ชม บีบมะนาวลงไปหน่อยนะครับ เพิ่มความเปรี้ยวเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจัดจ้านเลยนะครับผม เป็นเซตเรียบร้อยนะครับ แกงส้มก้านตูน แบบคนยองบ้านชวินนะครับ ซดน้ำฮ้อนๆนะครับ คล่องคอนะครับ ใส่ปลาลิมใส่ปลากดครับ แล้วก็มีปลาบู่โตหนึ่ง ฮ้อนๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ชวินฝากจ้องด้วยเนาะ ชวินยอง Channel นะครับผม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาเรามากินข้าวด้วยกันเลยเนาะ ขอบคุณนะครับผม เราเจอกันคลิปหน้านะครับ